Mg Chang Udon ธานีสวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณลูกค้าท่านสู่ Mg Chang Udon ธานีครับในคลิปวิดีโอนี้ครับจตุพลจะมาแนะนำวิธีขั้นตอนของการใช้ระบบฟังก์ชันของระบบความปลอดภัยนะครับ หน้าจอหลักเป็นตัวนี้ครับเลื่อนซ้ายไปขวาไปที่ตั้งค่ารถยนต์นะครับ
วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม
เดี๋ยวให้
เวลาเก้านาฬิกาห้าสิบห้า
ให้ iSmart พูดก่อนนะครับ
นาที สภาพอากาศที่เมืองอุดรธานี แดดจัด อุณหภูมิ ยี่สิบสามจุดเก้า องศาเซลเซียส ขอให้เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณครับ iSmart <laughs> โอเคครับ ถ้าดูจากจอนี้นะครับ เดี๋ยวจตุพลจะพามาลองใช้ระบบ ACC ตัวนี้ก่อนอ่าให้กล้องตรงๆเลยก็ได้นี่ครับ นี่ครับ Adaptive Cruise Control ซึ่งความว่า Adaptive Cruise Control ก็คือเหมือนกับภาพที่แสดงตรงนี้ครับ การเว้นระยะห่างคันหน้า ซึ่งเราจะมาเซตตรงด้านนี้นะครับ ตรงพวงมาลัย พอเราเซตที่พวงมาลัยเสร็จนะครับ เราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ก็จะมีใกล้กลางไกลโดยการคำนวณของเขานะครับ ก็คือเป็นอ่าอยู่ที่อ่า หนึ่งจุดสอง วินะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดห้า วิก่อนการชน แล้วก็ ศูนย์จุดเก้า วิ ถ้าเราไล่กันดูนะครับ ก็คือ อันนี้ก็คือไกลสุดก็คือ หนึ่งจุดห้า วิก่อนการชน หนึ่งจุดสอง วิต่อการชน แล้วก็ ศูนย์จุดห้า วิต่อก่อนการชนนะครับ ในการเซตระยะตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะมาเซตไว้ที่ไกลที่สุดก็คือ หนึ่งจุดสอง วิ อ๋อ หนึ่งจุดห้า วิก่อนการชนขอประทานโทษครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มขับกันเลยครับ การใช้ตัวฟังก์ชันตรงนี้นะครับ เมื่อที่เราขับไปแล้วนะครับ เราจะกดที่รูปพวงมาลัยตรงนี้นะครับ แต่เราจะกดได้ก็ต่อเมื่อตัวรถนะครับ ขับเกิน สามสิบ ขึ้นไป เดี๋ยวจตุพลจะพาไปลองให้ดูนะครับ ไปกันเลยครับ โอเค คือจริงๆแล้วตัว Adaptive Cruise Control ครับ หลายๆท่านก็จะสับสนกับระบบตัวนี้ครับ ที่อยู่ข้างๆกันนะฮะ ก็คือ TJA ซึ่งตัว TJA ตรงนี้นะครับ ข้างๆ ACC หมายถึงระบบช่วยขับขี่ตอนรถติดนะครับ เดี๋ยวผมนี่ครับ ผมจะเริ่มขับ ตอนนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตรงกล้องด้านนี้เลยครับ และผมก็กด ตุ้ม จะมีสีเขียวขึ้นทางด้านซ้ายด้านบนครับ พร้อมกับความเร็วที่เราเซตไว้ หลังจากช่วงนี้โดนล็อกโดยตัวรถละ ความเร็วของเราโดนล็อกที่ สามสิบห้า นะครับ แต่ถ้ามันมีรถคันหน้านะครับ ตัวรถเขาจะเบรกเองอัตโนมัตินะครับ แบบนี้ครับ ที่รถคันหน้านะครับ โอเค ส่วนแรกตัวนี้ก็คือตัวระบบของ Adaptive Cruise Control ครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเลือกมาที่ TJA นะครับ ซึ่งหมายความว่าตัว Adaptive Cruise Control จะเว้นระยะห่างคันหน้าให้อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเรามาเลือก TJA ตัวนี้นะครับ เป็นระบบช่วยขับขี่ด้วย นั่นก็คือเป็นการทำงานระหว่างตัว Adaptive Cruise Control ก็คือเว้นระยะห่างคันหน้าทำงานคู่กับสถานะของการควบคุมรถให้อยู่กลางเลนนะครับ ผมกดปุ่มด้านนี้เหมือนเดิมครับ Adaptive Cruise ทำงานครับ และจะมีรูปพวงมาลัยนะครับ น้องไอเข้าไปที่รูปพวงมาลัยนิดนึงนะครับโอเค ถ้ารูปพวงมาลัยขึ้นด้านซ้ายข้างๆตัวสีเขียวนะครับ แสดงว่าตัว ที เจ เอ นี้ทำงานแล้ว แต่ถ้าเขาไม่ทำงานก็หมายความว่าเส้นแบ่งเลนถนนอาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับ การทำงานก็คือโดยเขาจะอ่านค่าของเส้นแบ่งถนนนะครับ ก็คือต้องมีเลนชัดเจน นี่ครับ ถ้ามันมีรูปพวงมาลัยแล้วเราสามารถปล่อยมือได้เลย อ่ะ นี่ครับ ผมจะปล่อยมือแล้วนะครับ ให้ไอออกมาด้านหน้าให้เห็นทาง ปล่อยให้เขาขับให้ได้ในกรณีที่ อยู่ในสถานะของ พวงมาลัย